กระสอบน้อยแห้งเพิ่นเอาไปซื้อเนี่ย
เวลาแน่
ตะข่ายได้ไหมพื้นโจมที่รถบ่
แนวเสียถ้าจะขาย
โจมโจมที่รถนะว่าตะข่ายนี่มันแพงไหม
ซื้อเป็นพันพุ่นเนาะ
อืม โจมได้บ่ไอ้พื้
มันบ่ได้นั่งหนะ
ฮะ
เชือกมามัดให้ก่อนนี้
ยามมันเสีย
เสียมันเสียได้ตะข่าย ไปซื้อใหม่ได้เนาะ สบายดีพี่น้องสบายดีเด้อพี่น้องเนาะ อยู่กับเบาลีกับเปลี่ยนเสื้อแล้ววันนี้พี่น้องเนาะมาลุยงานต่อพี่น้องไอ้น้องบ้านท่านหมอยังบ่แล้วอยู่สาบก็ยังบ่แล้วอยู่ หนึ่งสองสามสี่ฝา ห้องน้ำทางในยังบ่แล้วพี่น้องเนาะแล้วก็ เทพื้นมื้อนี้คิดว่าสิฉาบตัวนั้นแล้วก็สิเทพื้นแล้วก็มุงโตทาง มุงห้องน้ำหันพี่น้องให้มันแล้วเนาะ เพราะว่าเฮาก็เฮ็ดไปเทื่อละขั้นตอน จากแล้วแล้วพี่น้องเอ้ยมันเมื่อยแล้วเฮาเฮ็ดมาดนแล้วเฮ็ดมาดนละ เฮาก็เริ่มเมื่อยแล้วบัดนี้มันดนแฮงนะ เดี๋ยวมื้อนี้เดี๋ยวสิซ่านอันนี้เข้านะ อ่า นี่เด้สิซ่านดินเข้ามานี่ ดินบล็อกนี่สิไว้ก่อคันไดพี่น้อง นี่ ยังไม่ตั้งหัวส้วมซ้ำพี่น้อง ซ่อนดินเข้าก่อน ก่อนเทคานต้องซ่อนดินเข้าก่อน ก่อนเทพื้นเนาะเหมือนเทคาน อือฮึ เออ บ้านจากนี่แล้ว โยนเขาแล้วจะไปสะ ลุยอีหลีพี่น้องเอ้ย ว่านี่เป็นไข้กินยาแล้วก็คือว่าไข้แน่มันพี่น้องดึกกิน เมื่อยแห้งไปจ้ะ ไข้มันเมื่อยแห้งมาแล้วมันเถือกเลย บอกคือดอกมาบอกว่าอาย สถานะใดก็บ่ต้องไปเว้ากัน น้องบ่าวดิไปสากก่อน เริ่มเพลียแล้วพี่น้อง เฮ็ดงานก็ได้
พ่อบ่ข้างใน
ฮะ
พ่อบ่ไหนเนาะ
ว่าไง
พ่อแล้วบ่ทางใน
ดินนะ พอแล้วดิน พอแล้วดิน
มันชะอำเพลงเนาะ
อืม เราก็จะชีชอดของงานแล้ว <sighs> นี่เราชมปูนตัวนั้นเลยจะฉาบทางใน จมอีกชอบหนึ่งกันน่าจะพออยู่ ใช่ปะ ข้างในครับไม่ได้ฉาบนานแล้ว บอกว่าปื้อพี่น้องเนาะช่างปืน ช่างปื้อส่งปืน ว่าจะฉาบข้างในมันแล้วเลย โอ้ย ท่านหมอเห็นท่านหมอเพื่อแล้วมั้นี่ มาเลย มาแต่เช้าเลยท่านหมอ มาแต่เช้าเลยเนาะ อ๋อพี่น้องเนาะ <coughs> พอได้แล้วซำนี้ก็ได้ เด้ ยังบ่มีไผขี่ใช่ดอก ฝนช่วงสิตก เบิ่งแถวนี่แหละพี่น้องน่ะ สิตีทวานนี่ ซุมบาบอดกับ สร้างเวียงยังบ่มาอยู่ น้องตุ้ยเราคอยปูนพี่น้อง ทุกน้ำอยู่ไหนบ่ทุกน้ำ เมื่อยพี่น้องเลย ช่างพื้นก็เป็นไข้ เราลิ้นกระเพาะขึ้น นี่ว่าเทพื้นให้มันแล้วเด้อมันนี่แผนการ เทพื้นให้มันแล้ว โอ้มีเขียดเลย สองคนนานๆมาขนาดมาพร้อมกันนะ จะได้มันแว่ไปใหญ่จะไปห้านเวียดบ่จ๊ะ งานดองอีกแล้วพี่น้องใกล้ๆนี่ มื้อนี้มื้อนี้ดองพวกนี้เด่นนี่เนาะ
ตัวหลังนี้เนาะ
เออ ช่างปื้อเป็นอะไรเป็นไข่บ่เดี๋ยวนี้
ไข่นะ
มื้อคืนนี้ไข่บ่คืนนี้
ไข่นะพื้น
<laughs> กินยาบ่เป็นไข้แน่ไข้แน่แล้วบ่นี่
เออกินได้แล้ว
อืม
แดดแห้งเลยว่าเนาะ
เกิดนั้นเลยเป็นไข้บ่
เออ
สร้างปื้อเป็นไข้พี่น้องเอ้ยแดดแห้ง ใช้น้ำเบิดมือละสองพุยเนาะ บ่ฮู้ว่าท่านหมอสิมีไฟหรือบ่แล้วพี่น้องเอ้ย จักผู้ใหญ่เพิ่นสิเข้าไฟให้หรือบ่เนาะพี่น้อง หรือว่าบ่มีไฟแล้วก็ต่อน้ำลานแล้ว ขลา ขลาเราให้ต่อได้พี่น้องเอ้ยเพราะว่าเราก็ชักไปได้แล้วกับหลานเรา คือบ่เห็นไปเฮือนกันญาติเราผิดเดียวนะ ผิดกันแล้วมันสุดท้ายมาเพิ่นก็บ่ให้ใช้นำเด้อพี่น้องเนาะท่านหมอเพิ่นเราเป็นเป็นคนในนั้น คนมักเว้ากับหลานเรา เขาบางเทื่อเขาก็บ่พอใจเด้บางเทื่อก็ได้พี่น้อง เขาเบิ่งอยู่ก็เว้าเขาบ่เบิ่ง เขาเบิ่งอยู่ก็เว้าเขาว่าเขาบ่เบิ่ง บางเทื่อเขาก็อยากให้ได้เนาะ
อืม คนว่าบ่ได้
เขาว่าเขาเบิ่งเต็มที่แล้วเด้สมมุติว่า ดินตอนนี้ที่จริงเป็นดินท่านหมอแล้วแต่ก่อนนะพี่น้องแล้วเราขาย เราขายปัวเมียแล้ว ท่านหมอบ่แม่นเราบ่เคยบวชได้เราเคยบวชได้เนาะ เราบวชสิบปลายปีแล้วนะ
บทหลาย
แสดงว่าเรากับเป็นคนผู้หนึ่งที่ว่าเคยเข้าวัดเข้าว่า บวชสิบปลายปี บ่ธรรมดา สองคนนั้นต้องแก่อย่างแล้ว จะแก่ยังจังบ่ มาทัน เทพื้นแล้วใครอยู่แล้ว เทพื้นมันบ่ยากดอกเทพื้นเนาะ แป๊บเดียวนึงเนาะ ว่าแต่มันเมื่อยเนาะ งานหนักเด้ ไม่แต่ว่ายู่หินนะมันพอที่เดียวเทพื้น เอาบัดอัดไว้บนเราเลยโอ้เขายู่โค้งพุ่นหิน พี่เขาอัดไว้แล้ว เพิ่นมาเทื่อนึงปุ่นนี่เนาะ
มาเป็น เสียงบ่ดังนะพัน
รถมันไปซาเล้ง
สเลงบ่
จะเพิ่นมาแก้วเนาะ
แกเอาแผ่นศิลา มา
เอาหยัง บ่ บ่หยังอะน่ะ ไผทีมเพื่อน บ่ไผทีมเพื่อนนะ บ่ไผทีมเพื่อน
เพื่อนเทมันบ่แปลง เข้ากันแล้วปืนนะ ฮะมกหน่อไม้ครับครับ
แปลแนวใด คนบ่ได้อันอยู่เนาะ
สบายดี
มีผมเป้ยเห็นหยังน่ะ
ถ่ายคลิปบ่เลยนะฮะ
มีผมเป้ยเห็นหยังน่ะ
อ้าวนายจ้างเนาะ
ไปหาพืชหากินข้าวก่อน นี่
บ่าวบอสคือเชียงเมียงเอฟ
มกหน่อไม้
ซี บ่
คือสิ่งเมียงว่าได
อันนี้ก็มีนี่
คือเชียงเมียง
ตัวนี้สูตรหน่อไม้แต่เฮือนเฮาตัวนี้ตัวนี้เฮือนเอาบอสเมียเอาบอสเฮ็ดให้กิน
คือครูบ่
เอาเบาลิเอาขวดใด
เมื่อคืนนี้ไข่ฟาดลง
บายเบิ่งตัวใดมันเย็นนะ
เออ
ฮะ
ไข่คืน
เย็นเท่ากันดิเออ
เย็นคุโตเย็นคุโตนี่ม่วงก็มีลองเบิ่งของม่วงนี่นี่ นี่
ถ่ายบ่ได้ปากและถ่ายนั่งถ่ายตัวจริงร้อนๆอยู่นี่เด้อ
นี่หาถ้วย
มันจะความปาก
กินข้าวกินข้าว
ม่วงเหล้าได้นี่
ของเราเออ
กินกินในปื้อม่วงเหล้าได้ คักได้
กินข้าวนะ
อ้าวพี่น้องเนาะได้เอ็มร้อย เมื่ออาบน้ำนอนเลยคืนนี้เขากินข้าวเมื่อแห้ง
ต้มเปิด
ย่อมเลยกินต้มปลาเนี่ย
ถึงได้ฟรีได้กินปกตินะ
โอ้ย ล้างถ้วยก่อน
พอจ่อยก็บอกลิบล่างถ้วย
ว่ามันเคยสาวแตงอ่อนดิ
ครับกันก็จะอ่อน
เอาตัวเองเนาะ
ห้าหน้าห้าหลัง เด็ก ห้าห้าเด็ก
คือ น้อยแห้ง
หวานแฮะนี่
ห้าห้าอีก ฮะ
หนึ่งเหล้าหวานแฮะ โทรหาแล้วว่าจอยนะ
ว่าเราแล้วเราไปเบียกเรา
ตั้งเขาค้อนอะไรยัก
เรามาช่วยกันนะ อืมเขาเปิดตู้อยู่เพื่อนลุงแก้วบ่เนี่ย
เขาบอกให้เอาล่อมาอีก
อยู่ว่างเพื่อนลุงแก้วอะไรนี่นะ
อืมเขาบอกมันล่อมาอีกบอกมาไอ้บ่น มีบ่
ว่าเขาทำลงทีไปแล้ว
เพื่อนลุงซีหันมาแล้วกลัวไปจังมา มันก็จอดรถลุงเอาล่ะ
เราล็อกไว้เรา
ฮะ
เราเขาในพุ่น
เราล็อกอยู่ไหน มันถือเพื่อนแล้วซื้อรอดสองเนาะ
อืม เอาเทวเทอยู่หันบน บนทื่อเนาะ
อืม
ไป
คือเมาแล้ว
คือไหนคือบทปันกันหน้าลุงที่ได้นี่นะ
อืมจะว่าล่อลุงนี่จ้ะ
เนาะ
ของเขามันบีแตก
แล้วว่าว่าที่ใช้บีแต่หึงละได้
ว่าจะใส่บีก็
เว้าอยู่หันได้
เนาะ จะมันชื่อ
เอาวงเดือนตัดออก
ฮะ
บ่ได้ดอกเนาะไปตัดต่อเนี่ยบัดนี้เนาะ
อืมไพ่หมูแห้ง
ปกติยิงเงียงตัดเราได้ทำนี่ครับว่าวงเดือนตรงไม้น้อยแถวนี้ แจ๊กแจ๊กแจ๊กไป เนี่ยจังหน่อยมื้ออื่นนี่นี่ได้นี่ ขอพรนะ
อืม
เอาเขาเต็นมานี่ เขาไม่ได้กินนะเพื่อนเขากินอิ่มแล้วเด้
เอาพื้นผู้เดียวแล้วไปเนาะ
อะไรลืมไปเดียว
นี่มองหน่อไม้ก็ได้ เราอยากมกก็ได้
หน่อไม้กับหน่อไม้เด้
เมนูก็ได้พี่น้องมีแต่
แม่น
หน่อไม้
ตอนนี้ซุปบ่หรืออู โอ้มันกินอูเอ้ย
อู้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 เอ้ ยมกตัวนี้ บางคนก็เอิ้นหมอก ก้อยหน่อไม้น่ะลาบหน่อไม้
ใส่บักหอมใส่กับขั่วเนาะ
ตัวนี้เนาะคือกันแหละเฮ็ดเฮ็ดคือกันกับลาบงัวเลยน่ะนะไม่ว่าเลย ทอดได้ใช้ปลาแดกเนาะ
กินหมู เออบ่ต้องกันขวะใส่ถ้วยก็ได้ขวะแบบนั้นละพอเนาะกินบ่เบิดจึงห่อไว้อีก สีมือเมียข่อยได้หมกเนาะ หน่อไม้นะ
เราต่ำโพดเนาะ
หมดแล้วตำแล้วมันยังเข้าสูตร หน่อไม้ <laughs> มกแท้
ทำน้อยมันก็เหนียวได้ มันหมุนโพด
มกแรงวานนะ
เป็นกระเพาะกินเอ็มร้อยบ่ได้ เริ่มเป็นกระเพาะอีกแล้วครับ กระเพาะเมื่อยละ
กินหมกพริก
เริ่ม
หวานหมู
เริ่ม
หวานแห้งนะม่วงอันนี้ม่วงเหล้าชื่อมันเนาะ
ม่วงยังแต่เจ้าเอิญเนี่ยจะเคยเห็นเนาะ ไม่เคยไม่ได้ค่อยมีเลยแถวบ้านแต่ก็เขตบ้านนี่ค่อยเห็นตั้งแต่ช่องก๊กเท่านั้นมี
อยู่ในไทยนะ
อยู่หน้าประเตียว หน้าปลาไหลเนาะ
ไม่ใช่ถือถือในมันไปกินในกงเหล้าวะ
ยานอยู่ เออ จักมาแต่ใส่ยังไม่ได้มีชืบต่อเลยได้เนี่ยบอสยังเจ้าบกล้าไว้ เนาะ ตามเจ้าหวีผมเมื่อยหวีผมเปื่อยผมมีผมหวีกันได้กินนะ <laughs>
ทางแก้วถามกินนี่พอเรานะฮานค้านะ
ทำไปได้นะ
มันได้จีไปไทยอันวัดอตุพงษ์นะของเราอะ แล้วเพื่อนท่านหมอก่อนเนาะ
มันโทรมาแล้วถึงวังนี้
ให้โทรมา
พร้อม
หลวงพ่อสิทนนะหรือหลวงพ่อแก้ว
พร้อม
อืม
แล้วบอกมันยังมาแล้วแล้ว แล้วเราให้ลากเข้ามาถ่ายด้วย
อืม
ว่างหมดแล้วเนาะ
อืม ไปหน้ายังไม่ได้ไปเนาะ
อืม
ก็บอกว่า ตั้งใจมุ่งมุ่งเทพื้นน้ำแล้วมานี่ฮะ แล้วก็ตีทวานเนาะ
อ่ะ เลี้ยงเจ้าลอง แทกมึงดู แทกตัวนี้กับตัวนี้แล้วมาผ้าเครื่องนะอัน สังกะสีในในนะ เอาสิ เฮ็ดลองเบิ่งนี่
พาเครื่องฮะ
เอาตีทวานเด้ เพราะว่ายิบใส่แล้วล่ะ เครื่องหนึ่งไว้ตอกทั้งหน้า
บ่แม่นเอาวัดแทนว่าซะมันหน้าเม็ดตัวนี้บ่ได้หน้าเม็ดว่าซะเอาช่วยลงไปตามนั้นเลยแล้วบ่
อันนั้นแหละจังหวะนั้นลองแทกเบิ่งแล้วอันตัดลองเบิ่ง
อืม
อ่าพี่น้องบัดนี้เบาลีสิขอตัวจบคลิปก่อน ท่านหมอบ่มาเดี๋ยว